กินข้าวไม่อิ่ม เนาะพี่ เนาะเนาะเนาะอืมอืม
เท่าละแพงมันปานนั้นแหละ
อืม ก็กินปลาทูทุกวันเนาะลูฟี่
กินข้าวกับปลาทู
อืมเช้าปลาทูวันละตัว
ปลาตะ
คาบละตัวได้จ้ะ เช้าเย็น หมดไปสองตัว เนาะ
กินดีที่เนาะกินข้าวกับปลาทู
กินดี กินดีอยู่ดีเนาะ
ปลาเท่าไรหอมฮ้อนหมาพุ่นแหละแพงเนาะเท่าน่ะ
อืม ถึงฉันจะไม่ได้กินอะไรก็ช่างฉันกินข้าวจ้ำแจ่วแต่ลูฟี่ได้กินปลาทู ไป
เท่าไรแพงมันปานนั้นแหละลูฟี่ ลูฟี่กินอยู่บ่นี่
หรือคือยักษ์คือหลายให้นักให้ใด
แล้วกินอยู่บ่ข้าวนี่นะ
เข้า
กินอยู่บ่
เข้ามาหมา
มันเยอะน้ำเท่าไรจริงเลย
ว่าไม่เอาอ่ะ
เอาไปส่งห่อพอยังลงมาอยู่
ตอนเช้าดิ
เอาก็ตอนตอนก็ลงมาตอนเช้า
เบิ่งดีแล้วบ่ตานะเบิ่ง ตาหายแล้วบ่โอ้ยตาเป็นแผลเลยเท่า
เพื่อค่อยถือ เท่า
อ่ะเอาเยอะเยอะ
เท่าตาตูด
จ้าก่อน จ้ากันเลย
อยากละหมูกินมาใช่
กินแล้วบ่ข้าวนะกินแล้วบ่หึ
ยังอยู่ใจกระบหน่อยกันแล้ว
ดำ กินแล้วบ่ข้าวนะ
ที่คิดหลุดจ้ะตาสูดอ้อกันทั้งน้ำนี่ลืมน้ำเต็งเนี่ยตาสูดอ้อเด้อ
จ้าก่อน จ้าเดี๋ยวไม่จ้าแล้วไม่ได้กินข้าวนะจ้าก่อน
เออกินน้ำตรงนี้
ยืนยืนล่า
เออจ้า เป็นรสชาติเบิ่มๆเนาะ
จ้ากันเลย
เห็นบ่
มีได้เผยอยู่นี่นะเบิ้ง
ไม่ว่าตัวนั้นไปแล้วโต
เต้เอาเพิ่มมันกินแน่ที่เริ่มหมดแล้วบ่
เหมือนละพัด
ว่าแล้ว
เยอะละสิ
เป็นเอาวันจอกกินไปแล้ว
หิวละสิ
เดี๋ยวเอา
อ่ะหิวก็กินกินกิน
มันเริ่มนั่งกระเป๋าดี
จ้าจ้าก่อนลูกจ้าก่อน
เอาครับเอาดูได้
นี่ได้กินได้สามีจ้าน่ะ
ใช่ครับ ทั้ง
ถ้าว่าเอากระเป๋าดีเจ้าเพื่อนถือ
ทั้งอันนั้นทั้งอันนี้ผูกผมน้ำลาย
พี่ เสื้อจานอยู่อ่ะ
ผู้บ่าวผู้สาว
เอายกมือกระเป๋ากันเลย
ไปยกมือ
ได้ นักกระเป๋าเท่าไรเขา
เอาไปแรงนะ
อะไร
กินกับได้ไหม
รถสีดูสีเด้อ
กินข้าวได้ไหม กินแต่กลับบ่
รถสีฟ้าอะไรกัน
อ๋อนี่ดำ
พันสี่
ดำ
โมแบะห้า
ฟ้าดีสามเลย
แค่ลงเก่ากันแหละพ่อบาง
กิน
บาง
บาง มาหนาทำไปขัดแหงไป
เออ มันไปขันกันไป
ผู้บ่าวผู้สาว
ซื้อปิ้งตูดไก่มาให้มันกินในลูกพี่
สิบบาทพุ่นแหละ
เออ
บ่
เออ
กินดีปานนี้ ลูฟี่
ลูเพียธรรมดา
กินดีปานนี้บ่
ธรรมดา
รูปตายชื่อหนึ่ง ธรรมดา
แต่ที่เลยเยอะไปน้ำ มามากับเพราอย่าลืม
รถก็ไม่นั่งข้างหลังเด้อนั่งข้างหน้าพุ่นเด้อตีนั่งรถก็ดี
คอลิง
พอได้ยินเสียงสตาร์ทมอเตอร์ไซค์วิ่งก่อนเลยขึ้นข้างหน้า บ่ลูฟี่ ขึ้นข้างหน้าเลยบ่
ครับไปให้กองบ้านแล้วนะ
ไม่ยอมนั่งข้างหลังเออถ้าเบิ่ง
มา
หิว
จับกลุ่มเลย